ทำเชิง
โอ้โห อย่างนั้นย่อนไปก็โดนเลยนะลุง
โอ้โหเพราะมันเป็น ไอ้
สวัสดีนะนะนักตกปลาครับเช้าวันเสาร์ที่สิบสามเมษายนครับวันที่สองของวันหยุดยาวนะครับ ซ้ำหมายเดิมครับวันนี้ นี่อยู่กับลุงครับลุงมาแต่เช้าก่อนแล้วนะครับก็ เดี๋ยวรอ
สวัสดีคร
เดี๋ยัวรอนักบิดเออนักบิดแล้วผมก็ติดปาก
บ
รอน้ำแมนรอน้ำแมน นะฮะเดี๋ยวน้ำแมนมา ไวร้ายแม่น้ำน้อย <laughs> ดาวร้ายดวงใหม่ <laughs> จักรินดาวร้ายเดี๋ยวกำลังออกมานะครับวันนี้ก็ลงกันไปแล้วครับเจ็ดแปดคันนะฮะ สนุกดีครับวันหยุดยาวก็มีตกปลากับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ เฝ้ากันไปนะครับ เราก็คงจะเลยไวที่จะไปสาดน้ำแล้วนะลุงนะ <laughs> เฝ้าเบ็ดกันดีกว่า เอาครับลงไปแล้วเจ็ดแปดคันเรามารอลุ้นกันครับช่วงเวลาสำคัญการตกปลานั่งคอย ไปครับ ลุงดึงแล้วฮะดึงแล้วโอ้โห ติดแล้วติดแล้วลุง ฟับเขาให้
มังเปล่า
เถียงไหมลุง
เราจังเลยอะ
<laughs>
มังมั้ง
มันมีเถียงเถียงนะ
มัง
อ๋อมาแล้วตัวแรกมาแล้วเก็บไว้ปั๊มหมาน กำลัง
มารับแขกมาแล้ว
อันนี้แขกบ้านแขกเมืองมาไม่ผิดหวังแน่ ครึ่งชั่วโมงแรกนะฮะลงไปก็ ลุงมีกำลังมาทักทายแล้วนะครับ บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าโอเคอากาศดีอยู่ครับไม่ร้อนมากไม่ค่อยระอุเท่าไหร่ แต่ว่า ในน้ำเส้นทางเดินน้ำนี่ก็ยัง เป็นที่น่าเป็นห่วงเรื่องผักตบอยู่ครับวันนี้ก็ยังมีพอสมควรแล้วก็ยังช่วยเข้าลิงอยู่ต้องคอยยกสายกันอยู่นะครับ กว่าจะเป็นคลิปให้เราได้ดูสิบนาทีสิบห้านาทีนี่บางทีเรา เดินยกสายกดคันกันเป็นชั่วโมงนะครับบางทีนะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไลค์กดแชร์กด subscribe ที่เราก็ ใช้ความพยายามมากนะครับกว่าจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับ โอเคครับ เอาแล้วครับ ของลุงมีอาการนะฮะของผมก็มีนะครับแต่น่าจะเป็นปลาเล็กกวนอยู่ สวนสวน ติดแล้วผมว่า
กำลังเล่นเหี้ยอยู่
<laughs> กำลังเลียกำลังเลีย ลุ้นกันครับลุ้นกันลุ้นกัน เราใช้ ชุดหน้าค่อนข้างใหญ่นะครับตะกั่วค่อนข้างใหญ่นะครับก็อะไรบางทีปลากินเนี่ย เราไม่รู้เลยนะครับ จนกว่าเราจะมาเปลี่ยนเบ็ดนะครับกับขาอยู่อย่างนี้เลยนะครับประจำครับแบบนี้ครับ พอเปลี่ยนเหยื่อถึง
การครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขนมจีนน้ำยาครับผม
อ่ะ ขอบคุณมากครับ
มาสนับสนุน
มาครับดาวร้ายแม่น้ำน้อย นี่สายบุญไปทำบุญก่อนก็มานะ
ทำบุญมานี่ขนมจีนน้ำน้ำยาปลากาแม่น้ำน้อย
ตัวตัววันนั้นป่ะ
ใช่ใช่เนี่ยแล้วก็มีมีสะสมมาตวงแล้วไง แล้วก็เนี่ยอร่อยรับประกันความอร่อย
อ๋อ นี่มันน้ำยาห้าศูนย์นี่หว่า
น้ำยาห้าศูนย์ ยังไงบ้างอ่ะ หน่อย
ขามือไปเลยมานี่นะ
นะครับ
โอ้โหมันขึ้นล้อหน้าเลยนั่น มุดหาแล้วมั้ง วิ่งจูดเลยวิ่งจูดเลย
อุ้ยเอาว่าเอาว่าอุ้ย
สวน โอ้ยใช่ด้วย
โอ้ย
ใช่ด้วย
อยู่คึกเลยอ่ะอยู่ไหม จริงวะเนี่ยเฮ้ยอย่าให้เข้าตอนะ ปลาอะไรวะ อ่าอย่างนั้นอีกาหรือตะโกกแล้ว
รอลุ้นรอลุ้น
เชื่อสิ
ตะโกกซะมั้ง
เออจะมันจะเล่นวิ่งข้างหน้าเลย เห็นไหมเห็นไหมอีกาว่ะ
ตะโกก
โอ้
โดนอะไรเข้า
ตะเพียนทองสายสวย
โอ้โห แก
แห่ทอง
ตะเพียนทอง
มันน่าเลี้ยงตู้จังเลยนะ มันดึงหน้าดูเลยนะ
ในตัวนั้นไม่โอ้โห โลเกือบสองโลไป
สองโลน่ะ
พวกลืมกินเลย
หาสองโลอยู่นิดเดียวมิลเดียวตัวนั้น
จะได้วันนั้นไม่ได้มาถ่ายคลิปโอ้โหแกแห่ตัวสองโล เออแล้วผู้ช่วยทำอะไรกินไปนั้น
ผมก็ลืมว่าจะ
ผมก็ต้มแตงกวาผมชอบต้มแตงกวา
ลืมไปว่าจะถ่าย ให้ผู้ช่วยถ่ายไว้วันนั้นอ่ะ
โคตรใหญ่หายาก
มึงบอกว่ามันอยู่รอดมาได้ไงก่อนโอ้โห
ใช่
นานมาก
ทั้งอ้วนทั้งฟันทั้งโอ้โหมันใหญ่
ไปครับลุงมาแต้มนึงแล้วมาอีกแต้มแล้ว
กล้องหน่อยดิยกกล้องหน่อยนี่โอ้โหสายสวย่นะครับอ้วนบึก
นี ครึ่งวันเช้าก็ ยังเงียบๆอยู่นะมีดึงหนักๆไปทีแล้วก็ติดต่อไปเลยนะฮะ นู่นครับ ชายผู้มากับฟาร์มแค้นที่สมซวง เสร็จงานรีบมาแล้วพี่นะ วันนี้ตั้งใจมาแก้แค้นเต็มที่ครับพี่กบเรา ลงมาแล้วครับอุ้ยอุ้ยพี่กบเอาแล้วเอาแล้วคันใครอะ
ตัวใหญ่อะ
เปิดกล้องผิดทางเมื่อกี้อัดหน้าตัวเอง
ไม่กำมังอะไรหรอกกำมังนี่เนี่ย
มา ออกกำมังเหรอ
ตัวใหญ่
อ่ะ โอ้ยเหมือนมันดึงโหดมากเลยลึงลอกออกอ่ะ ผมถ่ายคลิปเล่นอยู่ไง
อ่าตัวนี้
แล้วก็กดผิดทางด้วยเมื่อกี้นี่
ตัวนี้ไม่หลุดนะครับ
อ้าววันนี้พี่กบ
อะไรอย่างนี้มันไม่หลุดครับ
ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้ววันนี้
ไม่หลุดแล้วครับเห็นไหม
ไม่หลุดแล้ว
ตัวเดียวพอเลย
บึ้มเลยนะ แล้วถ้าบิ๊กหวายอ่ะ
อย่าพูดให้มันเค้น
มีกำลังถ่ายคลิปเล่นนะครับ แงะไปกำลังคุยกับพี่กบอยู่ว่าแงะไป ดึงโหดมากเลยเป็นปลากระมัง <laughs> ใช้ฝ่ามือ โอ้ดึงลอกออกเลยนะ ก็เด้งยาวเลยเราก็นึกว่าโดนแล้ว อัดคลิปอัดผิดอัดถูกเมื่อกี้อัดเข้าหน้าตัวเอง <laughs> โอเคครับบ่ายเริ่มมาแล้วลุ้นกันต่อ อากาศสุดยอดมากครับ ช่วงบ่ายลงไปเปลี่ยนมาห้าคันนะครับนี่ครับ แฉะไปทั้งตัวเลยครับโอ้โหร้อนจริงๆครับอบอ้าว แป๊บเดียวร้อนอบอ้าวครับ มาตกปลาช่วงนี้ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับน้ำเนิ้มต่างๆร้อนจริงๆครับ เป็นยังไงพี่ช่วงไม่ค่อยเข้าข้างนะช่วงนี้ <laughs> ชายผู้มาพร้อมกับความแค้น
ไปแล้วครับ
แมนกลับแล้วครับ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวนี้ไปฟังพระสวด
ครับขอบคุณสำหรับขนมจีนมากครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวลืมผมนี่นะ
<laughs> นี่ลืมแล้วเนี่ย <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับนะสวัสดีครับ นี่ครับ ชายผู้มาพร้อมกับฟาร์มแค้น สมฟาร์มแค้นไปอีกวันนี้ ขันหักครับ โอ้โห หักโคนเลย พี่ต้องไปซื้อไอ้น้ำแดงกระทูบแล้ว คุกคิกจังเลยช่วงนี้
คันกระโดอะไรวะนี่ซื้อใหม่ด้วยนะนู่นคันเก่านู่น
มอง
อันนู้นคันเก่า นี่คันนี้ซื้อใหม่ด้วยนะ
ไม่น่าหักกันนะพี่นะ
มันไม่เกี่ยวเลยจ้าตรงเนี้ยมันไม่เกี่ยวเลยสะบัดให้ปลายคันใช่ไหมล่ะ
อืม พี่กบคันหักครับ สุมความแค้นเข้าไปอีก <laughs> ส่งเหยื่อเมื่อกี้นี้หักโคนเฉยเลย
ป่าซื้อนั่นมันจะต้องซื้อคันใหม่อยู่
อืม ขันใหม่ด้วยไหมพี่
คันก็มันก็ไม่ใหม่นะก็ใช้มาหลายเดือนแล้วแต่ว่ามันมันโอ้โห ก็ไม่น่าหักอ่ะ
หักโคนเลยฮะตีไป
เขาวัดปลาหักกูไม่เสียใจเลย
ไม่น่าเชื่อเลย สุมความแค้นครับอีก เอาครับมาให้กำลังใจพี่กบกันวันนี้ ล้างอาถรรพ์ให้ได้ สามรอบนี้พี่อาถรรพ์ตลอดเลยนะ
สามวันนี่เป็น
หลุดใหญ่ๆทั้งนั้นแล้วก็เอาปลาขึ้นไม่ได้ครับแล้วก็ เนี่ยตีหักมั่งอะไรมั่ง สงสัยต้องเล่นสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วสำหรับพี่กบนะฮะ เอาครับไปลุ้นต่อครับ จะได้ล้างอาถรรพ์ไหม กบมีอาการแล้วนะครับ
เยอะตรงแถวเนี้ย
มันยึบยึบแต่มันไม่ไม่ส่งที่
มันไม่ยืบไปเลย
โอ้ยเป็นกระมังเลย
ไม่ซ้ำเลยเหรอ
กระมังจะครึ่งโลก็กินหน้าดูเลยอะ ไม่ต่อแต่ปลาเล็กๆหรือเปล่า
ไปสองพวงไม่ได้เรื่องเลย
ติดแล้วติดแล้วพี่ติดแล้วติดแล้วอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย ขึ้นน้ำไหม ดูมีไซส์นะดูเถียงเถียง หรือมันติดหมุนมา อ๋อเหยื่อยังไม่แตก โอ้โห
มาขนาดเซียนปลาเซียนปลากลาง
ตัวเกือบเท่าก้อนเหยื่อเลย
อยากเป็นอาหาร
ผ่าหลังทอดได้เข็ด <laughs> เมื่อวานกำลังไม่เข้าเลยนะเข้าป่าไซ
มากินเลยวางกันมา
พี่กบมาสองแล้วฮะ
หมดแล้วมั้งเหยื่อ
อ่า
สองสามถุงเนี้ยสอง
เอ้าลืมก็บันทึกวะ
ดึง ของสองล่างนะ
บัวใหญ่นะพี่กบล้างอาถรรพ์แล้วฮะ
ของเขาข้างล่างนะนั่นข้างบนมันสูง เห็นไหม
เมื่อกี้ถ่ายแต่ลืมกดบันทึกนะตอนกินทีแรก อะไร
ปาก
อือหือตัว ตรงนู้นเลยพี่ตรงนี้ย้อนแสง
ไม่ไรก็ไม่ไร
โอ้โห นี่มันโคตรปลาบัวโคตรปลาผม
โคตร
พี่ เมื่อกี้บอกโลกว่าไม่ใช่แล้วล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีมีเกือบสามอะเอาสองกว่ากับสามอะ ทำไมปลาไม่ยอมกลับบ้านด้วยพี่เป็นไงเนี่ยช่วงนี้ โอ้โหมา
โอ้ย
หลังอาถรรพ์แล้วพี่นะ โอ้โหมา ในกล้องมันอาจจะเล็กนะ จริงๆมันเบิ่มนะ นะเรียบร้อยครับพี่กบเราล้างอาถรรพ์ไปแล้วนะครับปลาบัวกลัวอ่าปลาบัวเดี๋ยวไม่เข้าใจปลาผมผมเหม็นนะตัวเกือบสามโลฮะอ้วนต้มเลย เมื่อกี้นะผมโทษทีนะพี่ ผมถ่ายปลามังพี่อยู่ไง แล้วพอเขาโน้นกินน่ะผมนึกว่าผม เปิดกล้องแล้วนึกว่ากดบันทึกแล้วผมไม่ยืนถ่ายต้องนาน มาเห็นเอ้ากล้องไม่ได้บันทึกเลยบันดีได้บันทึกช่วงท้ายหน่อยหนึ่ง ล้างอาถรรพ์ไปแล้วพี่กบเรา
เฮ้ย
สามวันเป็นไงพี่
สามวันผิดหวังตลอด
เป็นไงบ้างสามวัน
สามวันนี้ผิดหวังตลอด
วันแรกเป็นไง
วันแรกสี่
ลูก
วันหลังตวงวันนี้คันหน้าอีก
เกือบจะไปซื้อน้ำแดงกระทูบเลย
ปลดล็อกปลดล็อก
โอ้แต่สุดยอดนะพี่ เอา รอดแล้ว เหลือแต่ผมแล้วใช่ไหม
ใช่ หวานจ้าเล่นไปแล้ว
โอเคครับเหลือล้างพอเหลือครับเรานั่งเล่นกันต่อได้ครับ สนุกกันไปครับวันนี้ วันนี้สงสัยพี่กบจะเป็นพระเอก สงสัยพี่กบจะได้ขึ้นหน้าปกวันนี้ ไปครับลุ้นต่อมีเวลาเลยสักชั่วโมงกว่าครับตอนนี้ก็สี่โมงละ
ไปโบ้เมื่อกี้
สวนเลย
เหมือนเหมือนมาคนเดียวเลยเนี่ยวันนี้เขาอะ สวน อยู่แล้วพี่
จิ๊กกระเดียมไม่ยวบยวบไปที่หน้าสวน
เออยั่วเมื่อกี้หน้าหู
อืม อืม
มัง
มาคนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย อ้าว เรียบร้อย อืม อืม มาคนเดียวใช่ไหมครับ มาคนเดียวเหรอครับ
ไข่ครับ ตรงนั้นนะเขาเรียกว่าไข่อะไร
แน่นอนจริงๆ ก็เดินทางสู่ช่วงเวลาเย็นนะครับ ช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว วันนี้ก็เสียงดังหน่อยนะครับ ข้างๆก็มีงานสงกรานต์ที่เทศบาลนะครับ ก็จะเสียงดังหน่อย วันนี้ก็อย่างที่เห็นครับสนุกอยู่ครับ ก็ ผิดหวังบ้างสมหวังบ้างนะครับพี่กบของเราก็ ล้างอาถรรพ์ได้แล้วนะครับ ต่อไปครับเดี๋ยว พรุ่งนี้คงมีเวลาอีกวันหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลามาตกอีกวันหนึ่งแล้วก็ วันจันทร์วิ่งเข้ากรุงเทพนะครับเราปังไส้นะไปเอาเหยื่อมาตก มาขายพวกเรานะครับ ก็นี่ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ